สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำเรนดอมในหัวข้อเรื่อง ดวงคุณกำลังเปิดรับเรื่องอะไรกำลังเปิดรับสิ่งใดเข้ามาในช่วงนี้ เรามาดูกันซิว่าดวงของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังเปิดรับเรื่องอะไรกำลังเปิดรับสิ่งใดเข้ามาในช่วงนี้ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางเหตุการณ์บางประเด็นเนาะหรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เนาะหรืออาจจะตรงเป็นแค่บางเรื่องบางจังหวะของช่วงชีวิตก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นส่วนประกอบดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิตนะคะ อย่าเอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญใหญ่ๆในชีวิตของคุณนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจดูเพื่อความผ่อนคลายดูเพื่อฟังเพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาก็ได้นะคะ เรามาดูกันซิว่าดวงของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังเปิดรับอะไรเข้ามาในช่วงนี้กันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ ที อาร์ เอ ไอ วาย เอ ตามด้วยเลขเก้านะ ในการเช็คพลังงานเช็คดวงส่วนตัวโปรดกรุณาให้ข้อมูลและปัญหาคำถามตามความเป็นจริงที่อยากจะทราบมาด้วยนะคะ โอเคนะ ทำจิตให้เป็นสมาธิเออคิดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่เป็นความสุข คิดแต่สิ่งที่เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เออมาดูกันซิว่าดวงช่วงนี้ของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังจะเปิดรับอะไรเข้ามา ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สี่ ไพ่ใบที่ห้า ไพ่ใบที่หก ไพ่ใบที่เจ็ด ไพ่ใบที่แปด ไพ่ใบที่เก้า ไพ่ใบที่สิบ ท้ายสำรับ <coughs> ไพ่ท้ายสำรับเป็นอัศวินถือถ้วย Knight of Cup ข่าวดีเรื่องที่ดีสิ่งที่ดีความรักกัลยาณมิตรคนรักคู่รัก ข่าวดีความสมหวังที่กำลังจะได้รับข่าวดีที่กำลังจะเดินทางเข้ามาอาหาดวงของคุณความรักที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาดวงของคุณสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหาดวงของคุณอุ๊ยแสดงว่าดวงของคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ค่อนข้างจะเปิดไปในทางที่ดีนะอัศวินถือถ้วยนี้คือ ความหมายแห่งข่าวดีกัลยาณมิตรคนรักความรักข่าวดีเรื่องดีสิ่งดีไพ่ใบแรกเปิดมาเลยนะคะเป็นไพ่เก้าเหรียญเออเป็น Nine of Pentacles เนาะบ่งบอกถึงว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยโสดสวยและรวยมากไพ่เก้าเหรียญใบนี้เนาะเป็นไพ่แห่งเศรษฐีนีเป็นไพ่แห่งผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นไพ่แห่งคนที่จะมีโชคลาภคนที่กำลังจะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ก้อนโตคนที่กำลังจะมีเงินไหลเข้ามารัวๆคนที่จะทำอะไรหยิบจับทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเนาะไพ่เก้าเหรียญใบนี้ยังบ่งบอกถึงว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์เนาะโสดสวยและรวยด้วยนะไพ่เก้าเหรียญใบนี้บ่งบอกได้เลยว่าเป็นไพ่แห่งความสมหวังเป็นไพ่แห่งการเงินเป็นไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่แห่งเงินทองไพ่เจ็ดไม้เท้า สิ่งที่ต่อสู้ฟันฝ่าสิ่งที่มุมานะพยายามสิ่งที่ภาคเพียรกระทำมาจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จนี่เป็นคนขยันเป็นคนเก่งอ่าเป็นคนเป็นคนที่ไม่ย่อท้อเป็นคนที่ต่อสู้กับชีวิตเป็นคนที่เจอปัญหาอุปสรรคเป็นคนที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบชีวิตที่มีแต่อุปสรรคมีขวากหนามเออ กีดกีดขวางข้างหน้าตลอดเลยไม่ว่าจะหยิบจะจับทำอะไรมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องการงานการเงินเนาะแต่คุณเป็นคนที่ไม่ปล่อยวาง ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ปล่อยวางในเรื่องงานที่ไม่ดีนะนั่นหมายถึงว่าเป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้อเออไม่ได้ท้อแท้ไม่ได้แบบทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ว่าไม่ใช่ว่าเออเลิกแล้วไม่ทำแล้วเป็นคนไม่ใช่แบบนั้นคุณเป็นคนสู้เป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่ เออพร้อมที่อยากจะให้ชีวิตมันมีความก้าวหน้าเป็นคนที่พร้อมที่จะเออข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคหรือขวากหนามด้านหน้าที่คุณเจอเนี่ยเป็นคนที่พยายามต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมาตลอดเลยแล้วเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนมีเทพมีเทวดาเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่หยิบจับทำอะไรค่อนข้างประสบความสำเร็จหรือว่าแม้กระทั่งมีปัญหา มีเรื่องราวมีอุปสรรคใดๆที่มาขวางหน้าคุณจะแก้ไขปัญหาหรือจัดการกับอุปสรรคนั้นได้ด้วยสติปัญญาความสามารถและความฉลาดของคุณเห็นไหมคือช่วงนี้คุณหยิบจับทำอะไรถึงแม้มันจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเข้ามาบ้างเป็นครั้งคราวแต่คุณอย่าลืมนะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ไม่ได้ย่อท้อหรือว่าไม่ได้ละทิ้งอะไรง่ายๆเป็นคนที่ได้ถ้าลงว่าได้ทำอะไรแล้วคุณจะต้องทำเพื่อให้มันไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จแล้วไปสู่เป้าหมายแห่งวันข้างหน้าของคุณแล้วถามว่าสิ่งตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่า มีเหมือนปาฏิหาริย์นะหรือเหมือนพรสวรรค์ของคุณนะหรือเหมือนอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในตัวของคุณนะสามารถจะช่วยให้คุณเนี่ยข้ามผ่านสิ่งตรงนั้นไปได้นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่หนึ่งเลยไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่หนึ่งบางคนเนี่ยชอบขอพรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาขอพรเป็นสายมูเตลูตัวยงเลยบางคนก็เป็นแม่หมอเออเป็นแม่หมอพ่อหมอเป็นคนดูดวงอ่าบางคนเป็นครูบาอาจารย์เป็นคุณครูอ่ะคุณครูเป็นนักวิทยเป็นนักวิชาการเออประมาณนี้ก็ได้เนาะเป็นคุณครูได้เป็นนักวิชาการได้เป็นครูบาอาจารย์ได้หรือว่าเป็นคนที่สามารถเออทำอะไรได้หลากหลายอ่ะเนาะทำธุรกิจก็ได้รับรับงานราชการก็ได้หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวประกอบไปด้วยก็ได้อะไรอย่างเนี้ยเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ The Magician เป็นไพ่แห่งครูเป็นไพ่แห่งผู้ที่มีความฉลาดรอบรู้เป็นไพ่แห่งคนที่สามารถหยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างเป็นไพ่แห่งคนที่เล่นแร่แปรธาตุเป็นไพ่แห่งคนที่สั่งฟ้าสั่งฝนได้เนาะอ่าไพ่หกดาบ ดูเหมือนว่าสถานการณ์บางอย่างกำลังจะคลี่คลายเนาะ อ่าสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะหกดาบคือการคลี่คลาย จากเรื่องราวปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์หรืออ่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปัญหาเนี่ยดูเหมือนว่ามันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะอ่าไพ่ King of Cup ราชาถ้วยราชาถ้วยคือความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์เนาะราชาถ้วยคือ ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพดีขึ้นนะถ้าเป็นเรื่องชีวิตชีวิตก็จะมีความสุขขึ้นมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมีความสำเร็จมากขึ้นเออมีความสุขทางกายทางใจมากขึ้นเนาะหรือบางทีบางอย่างบางสิ่งบางคนบาง energy บางพลังงานก็กำลังจะมีคน support เออ King ถ้วยนี่คน support คนช่วยเหลือคนสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีเนาะผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่ support ผู้ใหญ่เกื้อหนุนผู้ใหญ่รักใคร่ผู้ใหญ่เอ็นดูหรือถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในสิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีองค์เทพมีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพใจดีคุ้มครอง คุณอยู่เออ support ช่วยเหลือคุณอยู่ถ้าเป็นเรื่องชีวิตจริงๆก็มีคนที่ใจดีอ่ะคอยเปย์คุณอยู่คอยช่วยเหลือคุณอยู่คอย support คุณอยู่คอยสนับสนุนคุณอยู่คอยหนุนหลังคุณอยู่เป็นคนแดนไกล หกหกดาบคือคือทางไกลอ่ะทีนี้ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยอ่าความฝันที่วาดไว้ เนาะไพ่เจ็ดถ้วยสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่รอคอยอ่าความฝันที่วาดไว้สิ่งที่ต้องการสิ่งที่วาดหวังเอาไว้ในจินตนาการของคุณเนาะเจ็ดถ้วยคืออารมณ์แห่งความเพ้อฝันเจ็ดถ้วยคือจินตนาการที่คุณวาดภาพมโนภาพเอาไว้ในอากาศว่าอยากให้มันเป็นไปแบบนี้อยากจะได้ทำแบบนี้อยากจะเจอแบบนี้อยากจะให้มันเกิดแบบนี้เนี่ยคือสิ่งตรงนี้คุณมีโอกาสที่กำลังจะสมหวังนะไพ่เจ็ดถ้วยไพ่สี่ดาบ สี่ดาบกับเจ็ดถ้วย ความฝันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าคุณฝันอะไรแปลกๆนะฟังให้ดีนะถ้าคุณฝันอะไรแปลกๆอย่างเช่นฝันเห็นบุคคลที่คุณไม่เคยรู้จัก แล้วเอาของดีๆมาให้คุณอ่ะอย่างเช่นเอาแก้วแหวนเงินทองหรือว่าอ่ามาให้พรคุณมาพรมน้ำมนต์ให้คุณหรือมาทำสิ่งดีๆให้คุณน่ะแต่คนคนนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่คุณไม่เคยรู้จักเนี่ยคือคุณกำลังจะได้ฝันอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าถ้าคุณฝันเช่นนี้นะคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีอาจจะมีโชคมีลาภเนาะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆหรือว่ามีโชคมีลาภแบบ ปาฏิหาริย์ก็ได้เนาะอ่าถ้าเป็นอันนี้ถ้าเป็นเรื่องความเป็นจริงนะเขาบอกว่า ช่วงเนี้ยคุณน่ะจะมีโอกาสได้พักผ่อน หรือว่าพรที่คุณขอไว้จะสุขสมหวังประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนาคุณมีโอกาสสมหวังตามสิ่งที่คุณต้องการมีโอกาสสมหวังดั่งพรที่คุณปรารถนาดั่งพรที่คุณขอเอาไว้นะ เออปัญหาอุปสรรคใดๆที่มันมีมาเออมันอาจจะกำลังจะหมดสิ้นไปชีวิตต่อไปนี้อาจจะมีความสงบมากขึ้นมีโอกาสได้พักผ่อนอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีโอกาสได้ใช้เขาเรียกยังไงอ่ะ ได้ใช้พลังงานความคิดของตัวเองเพื่อสานฝันของคุณได้มากขึ้นเออไพ่อัศวินถือไม้เท้าการ take action การไปข้างหน้าสิ่งที่หยิบจับสิ่งที่พยายามทำการลงมือกระทำเห็นไหมคือคุณเป็นคนที่ไม่ได้รอไม่ได้รอคอยโชควาสนาคุณเป็นคนที่ไม่ได้อยู่นิ่งอ่ะคุณเป็นคนที่อยากจะทำนู่นทำนี่คุณเป็นคนที่อยากจะหยิบจับทำอะไรก็ได้ที่ให้มันได้มาดั่งแบบ ดั่งที่คุณต้องการดั่งที่คุณอะดั่งฝันที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปตามความฝันที่คุณอยากจะเป็นน่ะคุณเป็นคนที่เอ่ออยากสร้างความฝันให้เป็นความจริงอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณลงมือทำเนี่ยคุณเป็นคน take action เป็นคนชอบทำเป็นคนชอบลงมือเป็นคนขยันนะไพ่ไพ่ The Magician ขึ้นคู่กับไพ่อัศวินถือไม้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่คุณได้หยิบจับลงมือกระทำไปมันกำลังจะเจริญก้าวก้าวหน้ามันกำลังจะตอบโจทย์ในสิ่งที่แบบเป็นการตอบรับที่ดีกลับมาเนี่ยความสุขความสมหวัง The Tower อ่าแล้วก็มา King ดาบ The Tower King ดาบอัศวินถ้วย King ถ้วย หกดาบ หกดาบคือการเดินทาง ก็ได้นะบางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางกระทันหันแบบนี้เหรอ หกดาบ The Tower The Tower คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน บางคนก็ บางคนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงเดินทางกระทันหัน บางคนมีโอกาสโยกย้าย กระทันหันอย่างนี้เหรอ บางคนก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่อยู่ทางไกลแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้นะ เออมันจะมีมองได้สองรูปแบบบางคนมีโอกาสได้เจอคนที่อยู่ทางไกลคนที่ห่างไกลคนแดนไกลแบบกระทันหันอืม เออเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นนะไม่รู้นะว่ามันมองได้สองกรณีบางคนก็มีการเดินทางเกิดขึ้นแบบกระทันหันหรือบางคนจะมีคนทางไกลที่เดินทางมาหาคุณแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้คนคนนี้เป็นราชาถ้วยเป็นราชาดาบ เป็นคนที่ประเภทว่าสายเปย์ ใจดี แต่ก็เป็นคนตรงนะเป็นคนอีโก้สูงเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนถ้าถามว่าเหมือนดุไหมก็ดุนะคิงดาบนี่ดุนะคิงดาบคือดุเป็นคนดุเลยแหละนะแต่ข้างในลึกๆมีความใจดีมีความอ่อนโยนมีความอ่อนไหวมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือมีความพร้อมที่จะให้มีความพร้อมที่จะเปย์นี่ไงคุณมีโอกาสเจอคนลักษณะแบบนี้นะอาจจะเป็นเจ้านายหรือว่าเป็นใครก็ช่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณบางคนมีโอกาสที่มีการเดินทาง คุณมีโอกาสที่จะมีใครเดินทางมาหาคุณแบบกระทันหันนะคนที่อยู่ทางไกลคนที่อยู่แดนไกลอืมหรือหรือ หรือปัญหา ปัญหาเรื่องราวหรือว่าสิ่งใดๆที่เคยเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีปัญหากัน เคยทะเลาะกัน The Tower มีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกระทันหัน มีโอกาสได้เจอกับคนคนนั้น แต่ดูแล้วเป็นไปในทางที่ดีจะเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเจอแบบปุบปับฉับพลันมีโอกาสเจอกับใครบางคนโดยบังเอิญเออคุณมีโอกาสเจอกับใครบางคนโดยบังเอิญเจอได้จากการเดินทางของคุณหรืออาจจะเจอได้จากการเดินทางของคนคนนั้นหรืออาจจะเจอได้จากการดีลงานกันก็ได้เออมีมีโอกาสเจอแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเต้ยขออีกห้าใบดูซิ ว่าดวงของคุณช่วงนี้กำลังเปิดรับอะไรเข้ามาเออดวงของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้กำลังจะเปิดรับอะไรเข้ามาบางคนเนี่ย จะมีการได้รับข่าวดีเรื่องการงานแบบกระทันหันด้วยนะ มองเหมือนว่าถ้างานที่มันเคยนิ่งเคยเงียบไปหรือว่าสิ่งที่คุณเคยทำมันรู้สึกว่ามันนิ่งๆเงียบๆอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีโอกาสจะได้รับการป้อนงานเข้ามาแบบกระทันหันรัวๆเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องการงานอ่ะ ขออีกห้าใบสิหนึ่ง สอง แต่ดูเหมือนว่าคือถ้าถ้าเป็นไพ่ใบแรกเลยมันเป็นเก้าเหรียญ คือการเงินคุณจะดีขึ้นนะนับจากที่คุณมาพบคลิปเนี้ย คุณจะมีการเงินที่โฟลว์ขึ้นหรืออาจจะมีงานที่เข้ามาแบบเร่งด่วนกระทันหันแบบรัวๆแล้วก็เยอะๆเลยอะไรอย่างเนี้ยนั่นแหละแล้วมันจะทำให้เงินโฟลว์เข้ามา อ่าไพ่ท้ายสำรับเป็นเจ็ดเหรียญเห็นไหมสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงสิ่งที่คุณทำมาสักระยะหนึ่งคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเจ็ดเหรียญคือการได้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเงินกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตทางธุรกิจที่กำลังจะไหลเข้ามาเร็วๆนี้เจ็ดเหรียญคือไหลเข้ามาเลยอ่าผลผลิตกำลังจะงอกเงยเห็นไหมถ้ามันรู้สึกว่ามันนิ่งมันเงียบเนาะสี่ดาบเนาะไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีขึ้นมาเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอืมมันจะมีแบบเข้ามาแบบกระทันหัน The World คือความอุดมสมบูรณ์ขอปิดนิดหนึ่งนะ ไพ่ The World เขาแบนอยู่นะมันเป็นไพ่ที่ภาพเขานูดนิดหนึ่งอ่ะไพ่ The World คือความสุขความสมหวังความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เงินทางไกลดีลงานต่างประเทศดีลงานต่างชาติบางคนจะได้บินบางคนจะได้เงินจากทางสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลบางคนจะได้เงินต่างประเทศบางคนจะได้เงินแบบที่ที่มาทางโลกออนไลน์อ่ะเนาะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาหลายช่องทาง หลายคนอะไรอย่างเนี้ยเจ็ดถ้วยคือหลากหลายเจ็ดถ้วยคือมากมายเห็นไหมแล้วขึ้นมาทางด้วยทางทาง The World คือบางคนเนี่ย ถ้าสมมุตินะคุณดีลงานอยู่อ่าเจ็ดคนอ่ะเจ็ดถ้วยอ่ะสมมตินะสมมุติว่าคุณดีลงานอยู่เจ็ดคนคุณก็จะได้การปันผล จากเงินที่คุณดีลงานกับคนทั้งเจ็ดคนนี้หมดทุกคนเลยแล้วมันก็จะไหลเข้ามาหาคุณเนี่ย คือเจ็ดเหรียญเนี่ยคือเงินที่คุณกำลังจะได้รับ เร็วๆนี้ เจ็ดชั่วโมงเจ็ดวันไม่เกินเจ็ดสัปดาห์อืม เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญคือหลังจากที่มันน่าจะนิ่งเงียบมาสักระยะหนึ่ง คือมันอาจจะมีมาบ้างแต่มันไม่โฟลว์ไงมันไม่เยอะไงทีนี้มันจะเยอะแล้วนะเจ็ดถ้วย The World คือความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์เงินออนไลน์สื่อโซเชียลต่างประเทศต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนนานาชาติทั่วโลกเออนะความสุขความสมหวังเจ็ดดาบ วิเลขเจ็ดมา เจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วย เจ็ดดาบเลขเจ็ดมา เลขเจ็ดมาเลขเจ็ดมาหกเหรียญเงิน support เงินช่วยเหลือเงินสนับสนุน เงินจากสิ่งที่คุณทำเงินตอบแทนเงินชดเชยเงินที่เงินในสิทธิ์ที่คุณสมควรจะได้เงินในส่วนของคุณนี่ไงหกเหรียญ ได้เงิน การช่วยเหลือการสนับสนุนเงินจากการให้เงินจากการ support เงินจาก ออยากจะให้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าหกเหรียญสามดาบ The Moon สามดาบกับ The Moon ความวิตกความกังวล คนรักที่เคยมีปัญหา คนรักที่เคยมีปัญหาคนรักที่เคยมีประเด็น เรื่องเสียใจเรื่องกังวล หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจอะไพ่สามดาบคือความไม่สบายใจเนาะไพ่สามดาบคืออาการเสียใจไพ่สามดาบคือถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือรักสามเศร้ารักที่อกหักรักที่ผิดหวังรักที่มีปัญหารักที่มีน้ำตาถ้าเป็นเรื่องความรักนะในกรณีใดก็ช่างแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักไพ่สามดาบนี้บ่งบอกถึงว่าความเครียด ความเครียดความกังวลเรื่องไม่สบายใจเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่โอเคในสภาวะความรู้สึกและจิตใจคุณ The Moon กับสามดาบนี้แน่นอนมันเป็นความกังวลอยู่แล้วอะทีนี้เนี่ย คือเต้ยมองภาพตรงนี้ว่าถ้าคุณมีปัญหา อืม บางคนมีปัญหานะราชาถ้วยราชาดาบสามดาบ <coughs> บางคนมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่าหรอ มีเรื่องอะไรอ่ะมีเรื่องผิดใจกันไม่เข้าใจกันมีปัญหาอะไรกันนะราชาถ้วยราชาดาบสามดาบหรือบางคนเนี่ยดิวอยู่กับคนที่ มีเจ้าของ อืมบางคนไปตกอยู่ในความรักที่มีความรักสามคนสี่คนแบบนี้ก็ได้นะคือมองตรงเนี้ยถ้าเป็นเรื่องความรักนะ คุณกำลังจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งคน เนาะคุณกำลังจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งคน อาจจะเป็นคนที่หนึ่งเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจมาแล้วสองเป็นคนใหม่ๆหรืออาจจะมาพร้อมๆกันเลยทั้งคนเก่าและคนใหม่อะไรอย่างเนี้ยหรือคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเนี้ยที่จะเข้ามาเนี่ยคุณจะเจอคนแบบนี้ได้แต่ถามว่า มันมีปัญหาไหม คนทางไกล The Tower The Moon มันก็มีเรื่องให้คิดหนักใจนิดหนึ่งแหละเออ เนาะ แต่มันเป็นการช่วยเหลือนะหกเหรียญคือการช่วยเหลือการเกื้อกูลการ support การสนับสนุนเจ็ดดาบคุณกำลังจะได้ออกมาจากสถานการณ์นั้นๆสถานการณ์อะไรคะสถานการณ์แห่งความเจ็บปวดสถานการณ์แห่งอาสิ่งที่ เรื่องราวที่มีปัญหาหรือเรื่องเสียใจหรือว่าเรื่องที่มันทำให้คุณไม่สบายใจหรือเรื่องที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ในความรู้สึกหรือความกังวลคุณกำลังจะได้ออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น นี่ไง สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหมกำลังจะมีคนช่วยเหลือ support สนับสนุน แรงบุญด้วยนะมันเป็นจากบุญเก่าบุญกุศลเก่าด้วยแล้วคุณอาจจะเจอคนที่คุณน่ะเคยทำบุญร่วมกันมาอืมนะมันเป็นแบบนี้ได้นะคุณจะเจอคนที่คุณเคยมีอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาหรือว่า อธิษฐานจิตร่วมกันมานะหกเหรียญ The Magician แล้วก็คือว่าเหมือนว่ามาในชาตินี้ภพนี้เนี่ยอยู่ดีเขาก็มาช่วยคุณเฉยเลย เออเนี่ยอยู่ดีเขาก็มาช่วยคุณเฉยเลยมา support มาสนับสนุนมาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้เนี่ยคุณจะเจอคนประมาณนี้ได้ด้วยนะ แล้วถามว่าสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะโอเคประมาณระดับหนึ่งเลยแหละมันจะทำให้คุณได้หลุดพ้นจากหนึ่งเลยอาการกังวลเรื่องราวที่ไม่สบายใจปัญหาชีวิตที่ไม่โอเคเนี่ยคุณกำลังจะได้ออกไปจากตรงนี้แล้วเจ็ดเหรียญเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมหวังนะ คุณกำลังจะได้เงินจริงๆนะ อืม เงินทางไกล เงินทางไกลเก้าเหรียญเจ็ดเหรียญหกเหรียญการเงินจะมาค่อนข้างโอเค เรื่องกังวลเรื่องไม่สบายใจเรื่องเสียใจปัญหาอะไรที่เคยเจอมาน่าจะได้ออกจากสถานการณ์มาแล้วก็น่าจะได้แบบเหมือนมันจะดีขึ้นระดับหนึ่งอะถึงอาจจะไม่ไม่ดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเบาใจหรือว่ามีความสุขทางกายและทางใจ มากกว่าที่เป็นอยู่เออมากกว่าเดิมอ่ะเออรู้สึกว่าเออมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ยนี่แหละความกังวลจะค่อยๆเบาลงเออความวิตกความกังวลหรือเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยมันกำลังจะแบบเบาลงอ่ะแล้วมันจะดีขึ้นอ่ะไปในทางที่ดีมันเหมือนว่ามันถึงจังหวะแห่งเวอ่ะเออจังหวะเวของคุณแล้วมันถึงในช่วงจังหวะระยะเวลามันมันมันเข้าเวเข้าล็อกของคุณแล้วนะช่วงเนี้ยเออประมาณเนี้ยนะไม่งงนะคะโอเคนะประมาณนี้นะอ่า เตยรู้สึกว่ามันติดติดติดเอาไว้สองสามคนเนาะที่ยังไม่ได้ตอบเออดวงส่วนตัวในไลน์ตอนนี้แบตจะหมดแล้วเหลือประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเต้ยจะเอาไว้ตอบตอนค่ำๆก็แล้วกันนะคะอ่าเดี๋ยวตอนค่ำจะมาตอบให้เดี๋ยวขอเวลาไปชาร์จแบตนิดนึงนะคะโอเคนะสวัสดีค่ะ